ล่าแค้นวิญญาณสมิง ประพันธ์โดย โต้บางจาก ที่ชายป่าไม่ไกลจากบ้านโนนย่าคา พรานหนุ่มสองคนหน้าตาตื่น ขณะกึ่งเดินกึ่งวิ่งออกมาจากชายป่า มุ่งตรงเข้าไปยังหมู่บ้านอย่างเร่งด่วน เร็วๆเข้าไอ้น้อย ประเดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อน พรานดอนเอ่ยปากบอกเพื่อนรัก ครั้นเมื่อทั้งสองคนเข้ามาถึงหมู่บ้านก็มุ่งตรงไปยังบ้านผู้ใหญ่ทันที ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อยู่ไหมนั่น เออเออ อยู่ เป็นไงมาไงล่ะพรานดอน พรานน้อย เมื่อตอนสายข้าเห็นพวกเอ็งสองคนกำลังพากันเดินเข้าป่าอยู่นี่ ทำไมจึงกลับเข้าบ้านไวจัง ผู้ใหญ่สมเอ่ยขึ้น เกิดเรื่องแล้วล่ะผู้ใหญ่ ข้ากับพรานดอนไปเจอศพคนตายในป่าจึงรีบออกมาแจ้งข่าวกับผู้ใหญ่นี่แหละ พรานน้อยเอ่ยบอก อ้าวเหรอ แล้วเอ็งพอจะจำได้ไหมว่าเป็นคนในหมู่บ้านของเราหรือเปล่า เออ ฉันว่าไม่น่าจะใช่คนในหมู่บ้านเราหรอกพ่อผู้ใหญ่ เพราะการแต่งตัวไม่เหมือนกับคนบ้านป่าบ้านดง ดูแล้วน่าจะเป็นคนในเมืองซะมากกว่า พรานดอนเอ่ยบอก เอาอย่างนี้ เอ็งสองคนรีบพาข้าไปดู เราจะได้หาทางแก้ไขกันก่อนที่จะมืดค่ำไปมากกว่านี้ ผู้ใหญ่สมได้ชวนชาวบ้านผู้ชายอีกสองคนมุ่งหน้าไปตามทิศทางที่พรานน้อยและพรานดอนนำทาง ไม่ไกลเท่าไหร่จากหมู่บ้าน เสียงหึ่งของแมลงวันป่าที่ตอมซากร่างนั้นก็แตกกระเจิงเมื่อคนทั้งห้าคนมาถึง นี่แหละพ่อผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงอีกด้วย ไม่มีรอยถูกทำร้าย คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไปไม่ถึงสองวัน พรานดอนเอ่ยบอกทุกคน เออ ข้าว่ามันผิดปกติอยู่นะ หลายวันเนี่ยเคยเห็นคนเมืองขับรถมาเที่ยวป่ากันหลายคน เอาอย่างนี้แล้วกัน ทุกคนช่วยกันขุดหลุมฝังศพเอาไว้ก่อน แล้วหาก้อนหินหนักๆมาทับเอาไว้ ประเดี๋ยวสัตว์ป่ามาคุ้ยเขี่ยเสียรูปกันหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะเข้าไปแจ้งแก่เจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบดู ตอนเนี้ยพวกเราทำได้เพียงแค่นี้แหละ ผู้ใหญ่สมพูดขึ้น ก่อนที่คนทั้งหมดจะช่วยกันทำตามที่แกสั่งงานเอาไว้ ค่ำวันนั้นที่หมู่บ้านดอนผวา สองพรานนั่งดื่มกินกันที่บ้านผู้ใหญ่แก้เซ็ง เหตุเพราะกำลังจะเข้าป่าล่าสัตว์กัน กลับต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ จะไปนั่งห้างก็คงจะไม่เข้าที เหล้าขาวที่ผู้ใหญ่สมจัดให้ทำให้รู้สึกผ่อนคลายได้บ้าง สวยจริงๆเลยเว้ยไอ้น้อยวันเนี้ย ป่าเนี้ยที่จริงแล้ว พวกเราต้องนั่งกันอยู่บนห้างแล้วนะ พรานดอนเอ่ยขึ้น พร้อมกระดกเหล้าขาวลงคอ เอาเถอะน่าไอ้ดอน วันหน้ายังมี วันนี้ถือว่ามีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเถอะ เออ แล้วเอ็งว่าผู้หญิงคนเนี้ยตายเพราะเหตุอันใดวะไอ้น้อย ข้าไม่เห็นมีร่องรอยบาดแผลเห็นเลย ข้าก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ดอนน่าจะถูกเอามาทิ้งจากที่อื่น เพราะการแต่งตัวนั้นไม่เหมือนคนเดินท่องป่าเลย ว่าไปแล้วก็น่าสงสารนางอยู่ไม่น้อย ฮั่นแน่ไอ้น้อย หน้าตาคนตายก็สวยอยู่นะโว้ย ถ้าไม่ได้เป็นศพเนี่ย ข้าว่าไม่ใช่คนก็นางฟ้าชัดๆเลยนะโว้ย <laughs> พรานดอนพูดขึ้น พร้อมทั้งหัวเราะ ดึกมากแล้ว สองพรานหนุ่มพากันกลับมานอนที่กระท่อมท้ายไร่ของตน โดยพรานน้อยนั้นได้มานอนเป็นเพื่อนของพรานดอน ส่วนอาหารการกินนั้นผู้ใหญ่สมจัดการให้ลูกเมีย ห่อใส่ถุงให้ทั้งสองพรานเป็นที่เรียบร้อย เมื่อแล้วเสร็จทุกอย่าง สองพรานหนุ่มก็หลับไหลไปด้วยกันทั้งคู่ ในยามดึกของคืนนั้น สายลมเย็นพัดโชยกลิ่นหอมจางๆ มาจากชายเขา กลิ่นน้ำอบธูปเทียนที่สองพรานได้เอาไปไหว้ขอขมา ตอนฝังร่างนั้นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณกระท่อมน้อยท้ายไร่ ปรากฏร่างวิญญาณสาวปริศนามายืนจ้องมองชายทั้งสอง โดยแววตาเศร้าโศก ผีสาวนางนั้นคงเพียงต้องการให้มีคนมาช่วยเหลือ ไม่ได้ตั้งใจจะมารบกวนแต่อย่างใด สายลมยามดึกยังคงพัดหวีดหวิว ท่ามกลางแสงจันทร์ในคืนเพ็ญ สองพรานยังคงเมาหลับไม่รู้เรื่อง ในคืนนี้นั้นรู้สึกว่าทั้งสองคนจะหลับสนิทเป็นพิเศษ ต่างจากทุกค่ำคืนที่ผ่านมา จวบจนกระทั่งเสียงไก่ขันส่งสัญญาณเตือน ว่ารุ่งอรุณของวันใหม่ได้เข้ามาเยือนหมู่บ้านดอนผวาแห่งนี้อีกแล้ว ดวงตะวันสายโด่งที่กระท่อมท้ายไร่ วันนี้ผู้ใหญ่สมเข้าไปในตัวอำเภอตั้งแต่เช้า โดยแกได้มาบอกสองพรานหนุ่มให้ช่วยดูข่าวคราวทางนี้ด้วย ว่าจะมีคนเมืองแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านอีกหรือเปล่า นี่พวกเอ็งสองคนตื่นได้แล้วโว้ย เสียงตะแก้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตะโกนเรียกพรานหนุ่มทั้งสอง สองหนุ่มพากันเดินเข้าป่าตามที่ใจหมายไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แต่เลี่ยงเส้นทางมุ่งไปทางชายเขาอีกฝั่งของหมู่บ้านหนึ่ง ขณะนั้นได้มีรถยนต์คล้ายกับว่าพวกเขาจะขับวนหาอะไรสักอย่าง ขับวนไปวนมาหลายรอบแล้ว เมื่อสองพรานหนุ่มเห็นดังนั้น ก็ซุ่มดูเหตุการณ์อยู่พักหนึ่ง ก็พบเข้ากับกลุ่มคนพวกนั้น เป็นผู้ชายสามคน มีท่าทางตื่นตกใจ ขณะที่พวกเขาจอดรถหาอะไรบางอย่างที่ชายป่า ไม่น่าเลยพวกเรา ป่าเนี้ยมันหนีหายไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ชายร่างเล็กหน้าตี๋เอ่ยขึ้น เอาหน้าไอ้ตี มันต้องมีทางออกสิวะ ข้าอัดยาให้มันเยอะขนาดนั้น มันคงหนีไปได้ไม่ไกลหรอก แต่สองวันแล้วนะไอ้เบิ้ม ที่เราตามหาอีแตนมาเนี่ย ข้ากลัวมันตายว่ะ ตายก็ดีสิวะไอ้ซ้อน จะได้จบจบเรื่องไป ไหนไหนเราก็ฉุดมันมาว่าจะล่อหมูสักหน่อย มันเสือกหนีไปได้อีก คำพูดและท่าทีของทั้งสามคนตกอยู่ในสายตาของสองพรานบ้านป่า เอายังไงดีวะไอ้น้อย ข้าว่าวันเนี้ยเราคงไม่ได้เข้าป่าล่าสัตว์กันอีกอย่างแน่นอน พรานดอนกระซิบบอก งั้นเรารีบกลับเข้าหมู่บ้านกันเถอะว่า เพื่อผู้ใหญ่มาถึงจะได้แจ้งข่าวให้รับทราบ ข้าชักจะสงสัยคนพวกนี้แล้วสิ ขณะที่ทั้งคู่กำลังถอยฉากออกมานั้น บังเอิญพรานน้อย ดันไปสะดุดกับก้อนหินล้มคว่ำเสียงดัง โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ใครแอบฟังพวกกูวะนั่น เสียงหนึ่งในสามคนนั้นตะโกนก้องออกมา พร้อมทั้งมุ่งมาทางต้นเสียง ดีเข้าป่าก่อนเร็วไอ้น้อย พรานดอนพูดขึ้น พร้อมทั้งจุดกระชากรากเพื่อนให้ลุกขึ้น แล้วพากันสับตีนแตกหนีเข้าป่าไป ฝ่ายสามทรชนนั้น เมื่อรู้ว่ามีคนแอบได้ยินเรื่องราวความลับ ที่พวกมันคุยกัน ก็ต่างวิ่งตามหา แต่หาได้ทันสองพรานหนุ่มผู้ชำนาญไพรไม่ เมื่อไม่พบตัว ทั้งสามคนจึงบ่ายหน้ากลับไป แล้วขับรถหนีออกไปจากที่นั่นทันที บ่ายแก่ๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาถึง โดยการนำของผู้ใหญ่สม จากเนี้ยเราต้องเดินเท้ากันเข้าไปแล้วครับทุกคน ผู้ใหญ่สมเอ่ยบอก เมื่อมาถึงชายป่า คนทั้งหมดใช้เวลาในการเดินเท้าอยู่ไม่นาน เมื่อมาถึงจุดหมาย ผู้ใหญ่สมถึงกับอุทานออกมา เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะนี่ มีรอยลากศพขึ้นมา แล้วนี่รอยเท้าเสือเต็มไปหมด ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยต่างตกใจด้วยกันทั้งสิ้นเมื่อเห็นรอยเท้าของเสือขนาดใหญ่ เหยียบย่ำบริเวณที่คาดว่าเคยเป็นหลุมฝังศพ ที่สองพรานหนุ่มได้ขุดฝังร่างของนางคนนั้นเอาไว้กันอุจาตาแต่อาจจะลืมหาก้อนหินมาทับเอาไว้ตามที่ผู้ใหญ่สมสั่งการเมื่อวานนี้ ศพหายไปครับผู้หมวด ผู้ใหญ่พูดขึ้นแล้วผู้ใหญ่จะทำอย่างไรต่อไปล่ะครับตำรวจนายหนึ่งเอ่ยถาม งั้นเดี๋ยวผมจะให้พรานในหมู่บ้านแกะรอยตามไปนะครับ พรุ่งนี้ผู้หมวดและทีมกู้ภัยค่อยเข้ามาตรวจสอบอีกทีวันนี้ดูท่าจะไม่ทันการแล้วผู้ใหญ่สมพูดขึ้นเมื่อกลับเข้ามาถึงหมู่บ้านก็ตะโกนเรียกพรานน้อยกับพรานดอนเป็นการใหญ่ ตาแก้วเห็นพรานสองคนนั้นไหม สงสัยมันเข้าป่ากันมั้งผู้ใหญ่เมื่อตอนสายข้าปลุกแล้วบอกพวกมันตามที่ผู้ใหญ่สั่งนึกว่ามันจะตามเข้ามาในบ้านจนป่านี้แล้ว เฮ้ยไอ้พวกนี้ถ้าไม่ใช่ลูกหลานจะร่ายยาวเข้าให้ใช้งานอะไรไม่ได้เรื่องเลยยิ่งตอนนี้มีรอยสัตว์ลากศพออกไปและมั่นใจว่าต้องเป็นเสือตัวขนาดใหญ่ถ้าเปรียบเทียบจากรอยเท้าผู้ใหญ่สมพูดขึ้นทั้งส่ายหัว อะไรนะผู้ใหญ่หมู่บ้านเราเนี่ยนะมีเสือ ตาแก้วอุทานขึ้นแกฟังไม่ผิดหรอกตาแก้วข้าเองก็แปลกใจเช่นกันเมื่อครั้งมาตั้งหมู่บ้านใหม่ๆก็พอมีบ้างแต่นี่มันก็นานมาหลายปีแล้วที่ไม่เคยมีใครเจอเสืออีกเลย ทางด้านสองพรานหนุ่มที่หลบหนีจากพวกไอ้เบิ้มมาเพราะเกิดพลาดท่าทำให้มันรู้ตัวขณะที่ทั้งสองกำลังแอบฟังเรื่องราวอันโหดร้ายของพวกมันเมื่อไอ้เบิ้มกับไอ้ตียิงไล่มามีหรือพรานปืนแก๊ปจะไม่ตอบโต้คนทั้งห้าไล่ยิงกันพันละวันจนค่ำมืดพรานเจ้าถิ่นจึงหาที่แอบซุ่มเพื่อเอาตัวรอดส่วนไอ้หนุ่มคนเมืองทั้งสามมันวนหาอยู่นั้นการที่พรานดอนกับพรานน้อยจะสังหารทั้งหมดก็ย่อมทำได้แต่ที่สำคัญตอนนี้ไม่สามารถจะกรอกดินปืนใส่กระสุนปืนแก๊ปได้จึงได้แต่นั่งนิ่งรอคอยเวลาจนเริ่มดึก สามทรชนมันคงเสพยามาด้วยมันเดินกันไม่หยุดประหนึ่งคนบ้าคลั่งบางครั้งก็ตกใจกลัวอะไรสักอย่างแต่มันยังคงเดินวนเวียนอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งสายลมพัดพากลิ่นสาบสางพร้อมทั้งมีเสียงคำรามโห่ขึ้มของเสือใหญ่เฮ้ยเสียงเสือ พรานน้อยเอ่ยขึ้นเบาๆสิไอ้น้อยเดี๋ยวพวกบ้านั่นก็ได้ยินกันหรอก พรานดอนรีบเอามือปิดปากพรานน้อยทันทีสามหนุ่มทรชนขี้ยาเหมือนจะไม่ได้ยินเสียงของพยัคฆ์ร้ายมันทั้งหมดลุกขึ้นยืนเมื่อมีเงาร่างหนึ่งมาเรียกพวกมัน เฮ้ยอีแตนมันมาแล้วว่ะข้าว่าแล้วมันจะหนีไปไหนพ้น ไอ้เบิ้มหัวเราะฮึฮึเมื่อเห็นร่างหญิงสาวที่พวกตนตามหา แต่สายตาที่ปรับกระชับในความมืดของกลุ่มพรานนั้นภาพตรงหน้ามันคือเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ขนาดเท่าวัวเลยทีเดียวจะว่าตาฝาดหรือว่าเมาค้างก็คงไม่ใช่เพราะทั้งคู่ยังไม่ได้กินเลย ไม่ทันที่สองพรานจะตะโกนบอกเสียงไอ้เบิ้มร้องออกมาเป็นคนแรกเมื่อโดนเสือใหญ่ตบจนหัวหมุนรอบจากนั้นมันก็นอนชักกระตุกแน่นิ่งไป ไอ้ตีกับไอ้สอนที่กำลังวิ่งไปที่รถ แต่ไม่ทันการเอาซะแล้วสมิงสาวกระโจนเข้าไปตะปบที่กระโหลกจนหนังศีรษะเปิดคอหักตายคาที่เหตุการณ์ทั้งหมดตกอยู่ในสายตาของสองพรานจนหมดสิ้น เอายังไงดีวะไอ้ดอนพรานน้อยกระซิบถาม รอรอให้มันไปก่อนเงียบๆเขาไว้ แต่มันหาได้เป็นตามนั้นเสือใหญ่มุ่งตรงมาทางสองพรานอย่างช้าสองพรานต่างพากันตกใจทำอะไรไม่ถูกเพราะปืนก็ไม่มีลูกมีดก็แสนจะสั้น จึงทำได้เพียงภาวนาให้เสือตัวนั้นมันผ่านไปด้วยเถิดเสียงย่ำเดินจนดินยุบพร้อมทั้งเสียงลมหายใจที่เริ่มสม่ำเสมอมันมาปรากฏต่อหน้าของทั้งสองคนแล้วในบัดนี้ อีกไม่ถึงสิบเมตรเบื้องหน้าคือเสือใหญ่จะวิ่งหนีตอนนี้ก็คงไม่ทันการเป็นแน่ขณะที่ทั้งสองนั่งสั่นจนทำอะไรไม่ถูกพลันได้ปรากฏร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่ทั้งสองคนจำได้ดี ขอบใจพี่มากนะจ๊ะที่ฝังศพฉันไว้เป็นอย่างดี ฉันมาแก้แค้นพวกคนใจโหดนี้เฉยๆพวกมันฉุดฉันมาบังคับขืนใจไปหลายรอบแถมยังพาเพื่อนมาอีกฉันเลยวิ่งหนีมาในป่าแห่งนี้มันฉีดยาอะไรให้ฉันก็ไม่รู้หัวใจของฉันหยุดเต้นเฉียบพลันเลยตายอย่างอนาถแต่ฉันเรียนวิชาสมิงหัวขาดมาก่อนตายฉันเลยได้ใช้ยังไงพวกพี่ช่วยบอกผู้ใหญ่ด้วยนะว่าศพฉันยังอยู่ที่เดิมว่าแล้วผีสาวนางนั้นก็กลายร่างเป็นเสือแล้วเพ่นแผ้วหายเข้าไปในดงลึก เฮ้ยไอ้น้อยป่ะรีบกลับบ้านเถอะจะอยู่ทำซากอะไร พานดอนสะกิดบอกเพื่อนที่กำลังตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรุ่งเช้าผู้ใหญ่สมรีบมาหาสองพรานที่กระท่อมทันที เฮ้ยตื่นไอ้พวกนี้เมื่อวานเอ็งสองคนไปไหนมาวะอุตส่าห์บอกให้รอช่วยงานดีเลยวันเนี้ยไปแกะรอยตามเสือให้หน่อยเสือมันคาบศพไปกินพวกเอ็งไม่ได้เอาหินทับเอาไว้หรือไง ไม่ต้องไปตามแล้วผู้ใหญ่ ศพอยู่ที่เดิม และมีศพคนร้ายเพิ่มอีกสามราย อยู่ชายป่านู่น ส่วนเสือน่ะมันหนีไปแล้วครับ พวกผมสองคนน่ะเห็นมากะตา ข้าว่าแล้ว เหตุการณ์มันต้องเป็นแบบนี้ ผู้ใหญ่สมเอ่ยขึ้น เมื่อสองพรานเล่าให้ฟังอย่างละเอียด ตำรวจกับกู้ภัยมาถึง ก็มาเก็บศพทั้งหมด ส่วนศพของหญิงสาวมาอยู่ที่เดิมได้ยังไง มีเพียงสามคนเท่านั้นที่รู้ ส่วนที่สำคัญคือที่ด้านหลังของหญิงสาวสักยันต์รูปสมิงหัวขาดไว้จริงๆ